ลูกใครเนี่ยเจ้าเงียวโอ้ยดูนี่หน้า ลูกใคร เจ้าของหนูอยู่ไหนเนี่ย ทำไมสุดหล่อมาอยู่ตรงนี้นะลูก สุดหล่อมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เงียว แล้วเพื่อนหนูไปหายไปไหนหมดนะลูก สุดหล่อเพื่อนหายไปไหนหมดครับ หายไปไหนครับ สุดหล่อ เหมียว โอ้ยรูปหล่อเนี่ย เพื่อนหายไปไหนหมดอยู่ตัวเดียว ไม่อ่อน
ที่ท่านอนุญาตปฏิบัติธรรม
โอ้
ของเราอยู่ที่
ครับครับครับ
ลมหายใจ
เหมียว
ของเรา อยู่ที่ลมหายใจเข้าและออก
งอมจริง โอ้ค่ะค่ะสุดหล่อค่ะเอา
ทุกครั้งของเราเกิดขึ้น
อ่ะเหนียวนะอ่ะ
ความสติ
เดี๋ยวมาเล่นนะคะ
สติ ลมหายใจ จิตใจของเรา